ผมจะมาแนะเคล็ดลับในการยิงฟรีคิกของผมนะครับ โดยที่นะฮะ ผมจะมีสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้ อย่างนี้คือคำว่า Mountain นะครับนะผมจะวางไว้ วางบอลแล้ว จุดที่เราจะเตะ ผมจะโฟกัสไว้ตรงนี้ นะครับ พอวางบอลเสร็จปั้งนะครับ กะระยะ นะกะระยะนะครับ วัดเท้าแบบนี้ แล้วก็ถอยตามระยะนะครับ จะ3หรือ10จะ4หรือ5 9ก็ได้นะครับ ตามระยะความไกลนะครับ แล้วเวลาเตะ นะครับ ผมจะมองประตูแค่ครั้งเดียว นะครับ แล้วมองที่ สัญลักษณ์ที่เราจะเตะ ก้มหน้ามองนะฮะ แล้วเวลาเตะนะครับเหวี่ยงเท้าออกมาเลย อย่าประคองเพราะประคองน้ำหนักมันจะไม่มีนะครับ มันจะเบา นะฮะ อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมาจากการฝึกซ้อมตอนซ้อมเนี่ยเราผิดพลาดได้ นะครับ แล้วเราก็เอาไปแก้ไขเอา ไม่มีใคร100%มาดูกันครับ นะครับ นี่คือหนึ่งละ Mountain ต่อไป คำว่า Adidas นะครับ วาง นะ Adidas วาง นะครับ เท้านะฮะ ถอยแล้วแต่นะครับ อันนี้ผมถอย4 ก้าว นะครับ มองประตูครั้งเดียว แล้วก็มองตรงที่เราจะเตะ ครับ สองละอ่ะกลับมา Mountain เหมือนเดิม วาง นะครับวาง วัดเท้ากะระยะนะครับ1 2 3 4มองที่จุดแล้วครับ นะครับต่อไปเป็น Grand Sport นะมาดู วาง กะระยะ 1 2 3 4ท้าย Grand Sport นะครับอ้าวดู อย่างที่บอกนะครับ เหวี่ยงเท้าออกมาเลยนะฮะอย่าประคองนะครับนะเข้าคือเข้าเลยนะครับ มีสมาธิกับบอลนะครับกับตรงที่จุดที่เราจะเตะ นะครับ อย่างที่บอก นะฮะ ระหว่างที่เราซ้อมนะครับ มันผิดพลาดกันได้ นะครับ มันมีทั้งเข้าและไม่เข้า ไม่มีใคร100%นะฮะ ทุกอย่างมาจากการฝึกซ้อม ซ้อมบ่อยๆ ทำให้ชิน แล้วคุณจะเก่งครับ
กันได้ 2 ประตูตั้งแต่ 5 นาทีแรกจากลูกยิงของนนทพันธ์เจษฐาวงศ์และลูกฟรีคิกของสรายุทธชัยคำดีค่ะ การท่าเรือไทยออกนำ
บอลอาร์เซนอล เซบายอส ซาก้า เปเป้ครับโยกได้ซ้ายปั่นโค้งโอ้โหสุดสวยแล้วครับ 1-0 ที่อาร์เซนอลขึ้นนำ
มี5คนนะครับลองปั่นโค้งมาเรียบร้อยครับ2-0ครับ5 หลานะครับ
ลายุทธลูกนี้ ยิงโค้งไปอ้าวปัดแล้วก็โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหธีรพงศ์ เดี๋ยวครับมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคือดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับดูครับนี่ครับ
โอ้โห เนี่ยโดนมือแล้วด้วยนะครับนี่ครับ
คือชกแล้วมัน